ก็เปิดบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Tree of Savior Neverland เฮ้เปิดเรียบร้อย เอาล่ะ เพื่อนๆเล่นเซิร์ฟอะไรกันบ้างครับ ส่วนตัวผมเล่นเซิร์ฟเนินเขานะครับผมก็คือเซิร์ฟที่ 3 นั่นเอง อันไหนที่เขียนเนินเขาก็เซิร์ฟนั้นแหละผมจำไม่ได้ละจำได้แค่เนินเขานะครับ เอาล่ะ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ วิธีการดันพลังนะครับผมให้ถึงแบบนี้เลย 120,000 นะครับผม โดยเลเวลแค่ 27 ในวันแรกด้วย แล้วผมก็เติมไปไม่เยอะด้วยนะครับ ก็คือเติมแค่รายเดือนนะครับ เอาล่ะ วิธีเราจะทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่างที่รู้ครับผม เกมนี้ได้เปิดวันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวันแรกนะครับ จะล็อกไว้ที่เลเวล 27 เท่านั้นนะครับ ส่วนวันถัดไปนะครับ จะปลดวันที่ พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 12 นั่นเองนะครับ โดยวันนี้วันที่ 11 จะปลดเป็นเลเวล 33 ในวันพรุ่งนี้นะ โดยวันนี้ผมก็ซัดไปแล้วนะครับ พลัง 120,000 นะครับผมก็คือ 120,000 นั่นเองเอาล่ะวิธีการดันพลังของผมทำยังไงบ้าง คลิปนี้จะแชร์ trick เล็กๆ น้อยๆที่อยากให้เพื่อนๆทำได้ด้วยกันนะครับผม อย่างแรกเลยครับ เราทำ quest ให้หมดเลยนะครับ quest เหลือง quest เขียว quest ทุกอย่างอะไรที่มันทำได้เราทำให้หมดนะครับ ยังไงพลังก็ต้องถึง ถึงแม้จะเป็นสายฟรีก็อาจจะถึงนะ อาจจะได้สักประมาณ 90,000 100,000ประมาณนี้ อาจจะไม่เท่ากับคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับผมที่ 1 วันพลัง 100,000 เพราะว่าอันนั้นเป็นเซิร์ฟจีน เซิร์ฟนี้อาจจะไม่เท่าเซิร์ฟจีน เพราะว่าเวลไม่ถึง 30 นะ อย่างแรกเลยครับ ทุกคนต้องเข้ามาที่ เจ้าตัวนี้ก่อนเลย กิจกรรมครับผม และไปที่ฝึกฝนผู้กล้านะ ในฝึกฝนผู้กล้ามันจะมีอยู่ quest หนึ่งนะครับผมที่คุณทำแล้วคุณจะได้ เขาเรียกว่าใบ clover เงินนะครับ เอาไปซื้อของในตลาด ซึ่งรวบรวมแมวคุณสมบัตินั่นเอง คุณสมบัติก็คือ quest ตัวนี้ quest เกี่ยวกับแมวพวกนี้จะได้เจ้าตัวเงินเอาไปซื้อ ของในตลาดหมดเลยนะ ซึ่งการจะได้พลังเยอะพลังน้อยอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆด้วยนะ ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ แล้วทำยังไงกันต่อใช่ไหมครับ ถัดไปครับ เรามีพลังเสร็จปุ๊บ เราไปดูของในตลาดกันต่อครับ ว่าเราควรจะซื้อของอะไรมาทำให้พลังเราเยอะขึ้นใช่ไหมครับ โดยส่วนตัวการเล่นครั้งแรกครับ ทุกคนจะมีของทองก็คือปลอกแขน รองเท้าครับผม และก็คาถาแน่นอนทุกคนมีคาถาแน่นะครับ ส่วนหัวไหล่อันนี้สำหรับสายเติมถ้าไม่เติมก็ไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีรองกางเกงถุงมือ ซึ่งผมดวงดีได้ภาษาต้นไม้มาก็คือออฟพิเศษนั่นเองนะครับ ผมได้มา 2 ชิ้นแล้วก็ ที่เติมเงินได้มาอีกชิ้นหนึ่งนั่นเองทำให้พลังผมเยอะ จริงๆมันอยู่ที่100,000แหละ พลังผมควรจะอยู่ 100,000นะครับ วิธีการทำยังไงใช่ไหมครับ อย่างที่รู้ครับ เล่น quest ไปหมดแล้วมาถึงตรงนี้ อย่าเพิ่งไปลงทั่วไปครับ เพื่อนๆรอลงยาก เดี๋ยวในเซิร์ฟมีคนแบกเยอะแยะครับ เพราะเขาต้องเก็บแต้มช่วยเหลือถูกต้องไหมที่ผมเคยบอกไป ทุกคนต้องเก็บแต้มช่วยเหลือครับ เราจึงกดตี้ยากไปเลย แล้วเดี๋ยวคนเก่งๆเขาจะมาแบกเราเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนวันที่นั้นถัดไป 30 ก็เหมือนกัน เดี๋ยวรอคนต่างมาแบก เพราะว่าใช้พลัง150,000พลังสัก 200,000 ก็แบกได้แล้วนะครับ ถัดไปครับภูตแมว เราต้องทำกิจกรรมทุกอย่างในเกมให้หมดเพื่อได้ตั๋วแมวให้เยอะที่สุดเพื่อมาสุ่มเอาภูตแมวให้เยอะ สุ่มยังไงก็ได้ คุณจะใช้ตัวอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ทำให้มันเยอะที่สุด โดยวิธีการหาครับมันจะมีหลายทางก็คืออันแรกครับหอคอยนะครับหอโบราณอาซี่นั่นเอง ถัดไปครับก็จะเป็นเส้นทางไปที่ท้าทายผู้กล้านะครับ ท้าทายผู้กล้าพวกนี้ได้ตั๋วแมวหมดเลยนะครับ จะได้ตั๋วแมวเกือบหมดเลย เราก็ใช้ตั๋วแมวจากตรงนี้ไปสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสำรวจตาม map ด้วยนะ สำรวจตาม map เก็บของตาม map ก็จะได้เหมือนกันนะครับ เอาไปสุ่มตู้แมวเหมือนเดิมนะครับ คุณไปอัพเลเวลแมวก่อนครับ คุณทำ3ตัวแรกให้มัน 30ทำยังไงก็ได้ 3 ตัวแรกให้30 แล้วคุณก็ไปดูว่าไอ้ขบวนรถของคุณแมวที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ คุณก็ดูจากตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ที่มันเป็นรูปคนคู่นะครับ แมวพวกนี้คุณอัพให้มันเวล10มันจะเพิ่มค่าพลังให้คุณอีกเล็กน้อย ประมาณพันต้นๆนะครับ แต่อย่างน้อยก็เพิ่มนะ ดีกว่าไม่เพิ่มเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าตัวเสื้อผ้าที่เขาแจกมาเยอะมากๆ ใครที่ทำ quest จนเสร็จหรือ pre-regis ต่างๆ ก็จะได้พวกนี้ไปนะครับ เป็นชุดแมวอ้วนๆนะครับ ส่วนระบบการ์ดไม่ค่อยเพิ่มพลังเท่าไหร่ เพราะว่าวันแรกมันเวล27มาใส่ได้แค่4ใบ7ใบเองนะ มาใส่ได้น้อยก็เพิ่มพลังน้อยก็เอาเท่าที่พวกเพื่อนๆมีละกัน ใส่การ์ดอะไรก็ได้ครับ ใส่ให้เป็นเซตหรือจะใส่ไม่เป็นเซตก่อนก็ได้ ใส่บวก6บวก4ไปก่อนนะครับ ในช่วงแรกเพราะว่าคริสตัลมันหายากมากในวันแรกนะครับถัดไปครับ skill ผมแนะนำว่าอัพ auto ไปเลย แล้วก็ลองดูว่าคุณจะเล่นแผนไหน คุณอยากเล่น damage คุณก็เล่น damage แล้วก็อัพ auto ไปเลย ส่วนการแลกแต้ม skill อันนี้ผมไม่แนะนำห้ามแลกนะครับในวันแรก เพราะว่าวันที่ 2 คุณจะเวลช้า ผมว่าเวลไปชิวๆก่อน อันนี้มันขึ้นเตือนให้แลกก็ไม่ต้องแลกปล่อยมันไปนะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ ให้มันอยู่อย่างนี้ไว้นะครับ คือเก็บตรงนี้ไว้ EXP นะครับ ส่วนเกินของเลเวลเอาไว้ใช้ในวันถัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหลังๆอ่ะหลังเวล40 ไปมันจะเริ่มลำบาก เก็บเวลยากมากเลยนะครับ หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม การที่จะได้อุปกรณ์ทองนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะมีตรงเตาหลอมอุปกรณ์อีก เตาหลอมอุปกรณ์ในกิลนะครับ มันก็คือการสุ่มอุปกรณ์ในกิลโดยเราสามารถขอให้เพื่อนๆเนี่ยขอให้พวกคนระดับ S อะมารีให้เราเป็นค้อนทอง ค้อนทองมีโอกาสตีได้ของทอง ตีได้ของทองครับ เอาของทองไปขาย ฟังไม่ผิดครับ เอาของทองไปขาย โดยอาวุธจะตีได้3ครั้งชุดเกราะตีได้3ครั้งแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับแค่นี้คุณก็รวยแล้วแต่ว่าหลังจากที่มันเลิกลดราคาไปแล้วนะครับคุณไม่ต้องตีแล้วเพราะว่ามันเปลืองเอาแต้มพวกนี้ไปอัพค่าพลังในตอนที่กิลเวลเยอะๆดีกว่านะครับเอาล่ะหลังจากเสร็จเรียบร้อยขายของขายอะไรได้นะครับผมอย่างตัวผมเองผมขายแค่ไป2ชิ้นก็คือถุงมือนะครับกับกางเกงผมขายได้2ชิ้นนะครับไม่ขายได้1ชิ้นก็คืออาวุธที่ยังไม่ตีตาที่ได้จากกิลและผมดึงถุงมือกับกางเกงไว้2อย่างนะครับอีกชิ้นหนึ่งผมดึงไม่ไหวจริงๆนะครับตอนนี้ของแพงมากๆแล้วผมก็ทำการดันค่าพลังไปเรื่อยๆและการตีบวกอย่างที่ผมเคยพูดไปครับการตีบวกควรจะตีเป็นลำดับขั้นส่วนอันนี้สามารถย้ายได้ตลอดนะไอ้เจ้าตัว BlackClover นะครับถ้าเพื่อนถอดมาเนี่ยมันจะมีสืบทอด status แล้วมันก็จะมีอีกช่องหนึ่งขึ้นมาถ้าเรามีของทองอยู่ในช่องนะมันสามารถโอนย้ายออฟได้เลยนะครับก็คือทำ BlackClover เวล20ก่อนแล้วค่อยไป30 40ไปเรื่อยนะครับเอาล่ะเทคนิคก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ Day 1นะครับดันค่าพลังยังไงให้ติด top serv นะครับโดยที่เราเติมนิดเดียวหรือว่าไม่เติมเลยคนที่สายฟรีติด top serv ก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ส่วนใหญ่ก็เติมกันนิดๆหน่อยๆ35อะไรพวกนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเองก็จะอยู่อันดับประมาณ8ถ้าอันดับรวมเซิร์ฟก็ประมาณ40ก็ได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าเราเติมไม่เยอะเนาะก็อยากจะฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับผมการจะดันค่าพลังในวันแรกมันค่อนข้างสิ้นเปลืองแต่ว่าสามารถทำได้นะครับ การไปไม่ต้องห่วงของไม่มีเสียเปล่าครับเกมนี้ไม่มีคำว่าเสียเปล่าการซื้อของทองมานะครับ ยังไงคุณซื้อมาก็เหมือนการสุ่มถ้าคุณได้ออฟต้นไม้โชคดีถือว่าคุณได้ใช้ถ้าคุณเป็นของทองเดี๋ยวคุณได้เปลี่ยนตอน30แน่นอนนะครับเอาล่ะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆอยากจะให้ทุกที่ทำตามกันหรือถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเก็บพลังได้ง่ายกว่านี้พรุ่งนี้ยังไงทุกคนก็แสน วันนี้คุณอาจจะได้แค่ 90,000 คุณไม่ต้องเสียใจไปครับพรุ่งนี้คุณแสนแน่นอนแล้วก็วันถัดไปก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจะมี guide มาแนะนำวันเรื่อยๆนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ